ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน
ดูดูค่ะแม่
อ้าวกูเลยเห็นเป็นสิบเจ็ดกับสี่
นฤมาสเทวี
นฤมาตเทวี
แสนกว่าสองสองทึ่ง
โอ
อื
ทั้งสาม
้
ม
ศูนย์ทั้ง
บ่ได้สองเด่นแหละ
เจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ อ่าผู้โชคดีนะคะถูกเจ็ดเก้านะคะถูกทั้งบนทั้งล่างเลย มาแล้วนะคะพร้อม พร้อมนะคะของแก้บนนะ นี
ใส่ผ้าเข่าเฮ้าโอ้ยปู
่ชมหน้าคนดวงเฮง
เดี๋ยวเดี๋ยว สารตายายในเด้อขนมหวาน
นำของมาไหว้ปู่นะคะตรงนี้ก็อยู่ที่หน้าปู่องค์ดำนะคะ
เอามาบ่ เอาของหวานมาให้ตายาย
อืมโอ้
สารตายายหน่อย
มีมะขามแกะมาแล้วนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวมะขามหวานนะคะมีของหวานทองหยิบทองหยอดนะคะ แล้วก็มี
ถามว่า
ของกินเนาะ โอ
มีข้าวเหนียวปิ้งปลาทอด
คน้อ่อนเอามาอีก เอามาอีกกองนึงมาให้ตากับยาย
เนื้อต้มไก่จ้าจ้า
ก็น้ำน้ำ
ต้มไก่บ้านค่ะ
โอ้ต้มไก่บ้านเนาะแม่
โอ้ยนี่เด้อ
ค่ะ
นี่กดทิ้งหลบ
อุ้ย
ไก่บ้านหาตัวไปได้
ลูกสาวหลามาหาเด้อมาขอพรปูนี่เด้อมีบักขามหวานนี่ปิ้งปลาทอดเนื้อ
โอ้ยหอมเนาะ
ตำแจ่วลวกผักต้มไก่บ้านเด้อปู สารคามเด้อแม่ตุ๋ยแม่ตือสารคาม ขอพรน้ำปูนี่ล่ะปู ถ้ามันปูสิให้โชคก็สิออก ห้างประทัดก็ได้เด้อปูอันจุดประทัดน้ำเที่ยวนี่ขอให้ปูเมตตาลูกหลานปูคัดค้นกับเบิ้งให้เด้อปู
อ่า
ลูกหลานไม่หนีมันไม่หนีว่าเรื่องจริงเลย ขอสามเที่ยวเที่ยวละสามแสนสี่แสน เมื่อหนีเลยปู
อืมอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะเลขหางประทัดนะคะแล้วก็เลขธูปเนาะ
น้องเพลงเดี๋ยวยายยัง นี่โอเค สาธุสาธุเด้อคุณตาคุณยายขอให้เมตตาลูกหลานเด้อกระ
ของคุณแม่นะคะมาจากสารคามนะคะ
บายปู่ก็ได้
นำนี่ บ่ลืมเด้อ
เออไม่ต้องกลัวปู่ปู่เดี๋ยวมาแรกเราไปหาเราจ้ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา องค์ดำแสนสิริจันทานะคลหาลาโภกิโยนาคะ ขันธปริตังสาธุสาธุเด้อคุณตาคุณยาย ปู่องค์ดำปู่เอ้ยลูกหลานมาขอพรขอให้ ตำแดงฤทธิ์เดชให้ลูกหลานเด้อวันที่สิบหกมีนานี่ตำตึงสามตัวแตกโลดเด้อปู่ สาธุสิมาห้องเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์โลกของพึ่งให้ฟังละปู่ ใส่สุดนักร้องบุรไม้ปูเบิ่งเด้อปู่เอ้ยสาธุขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง
ผู้ขาก็ขอเป็นหางเคียงได้ตุ๋ยเด้อปูเด้อผู้ขายเป็นหางเคียงค่ะหน่อย
ให้ ให้บริวารได้ถือน้ำเด้อปูนี่
สาธุสาธุ
ถ้าจุดธูป ออกมาก็สิซื้อเลขตัวนี้ละปูสามตัวแตกสาธุ
สาธุนะคะ รอลุ้นเลขธูปแล้วก็เลขประทัด
เอาเงินต่อเงินไปต่อกับเทวดา สาธุขอเปิดทรัพย์เปิดโชคบารมีปู มื้อนี้บ่ได้เอาลอตเตอรี่มาให้ดอกจุดธูปจังสิไปซื้อ <laughs> ประทัดแตกจังสิไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> บอกเลยเด้มา
บอกประทัดเราไป
เฮงทั้งครอบครัวนะคะทุกท่าน
ประทัด
ถูกบนถูกล่างนะคะ สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ เจ็ดเก้านะคะ
บ้านไปหอดบุญซ่าไป แม่ตัวเยอะแต่ประทัด
พะนะเดี๋ยวเฝ้าอมห้อนกันเด้อมื้อนี้ขอขอเอา
เตรียมจุดเลขธูปนะคะ
เอา
มือปืนปืน
เอาเลยเจ้า
นี่นะคะเป็นเลขธูปนะ
บาทที่เนี่ย
เลขธูปเสียงทายของคนดวงเฮงเนาะถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่
สาวอยู่ห้องเด็กให้
สิบหก มีนาจะมีตัวเลขไหนบ้างนะคะ
ที่เขาอยากฟังเขาว่า ห้องเพลงคุณพ่วงดวงจันทร์โลกของคุณของลูกสาว แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดินรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งโคกพิน บินลอยหลิวเฟงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กินใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน สาธุพ่อเอ้ยถือสามตัวแตกงวดนี้จะเอาดนตรีมาลงให้ฟังน้ำเด้อปูเด้อสาธุสาธุเด้ออีปูเอ
กองเชียร์เยอะเลยนะคะทุกท่าน
้ ยซอยลูกสาวล่ะ มาฟังกับทนฟังหน่อย
เพราะค่ะแม่เพราะ
หกเจ็ด
ค่ะ
กลับหัว
โอ
เก้าเจ็ดไง้
ได้ประมาณแสนกว่า
เออต้นทุนอย่าเป็นไร
ยัง ยังไม่รู้
ปัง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 เออ
ประทัดนะคะรอลุ้นเลขประทัด
ใครเกิดไปใส่บ้างมั้งเนี่ย เอ้ยบ่มีติดบ่มีค่าเลยสาธุปูเอ้ยปูเวทปูเวทซอยลูกซอยเต้าเด้อ
นี่ เสียงดังฟัง ไปไปดูเลขหางประทัดค่ะ
นับเบอร์ไปทายมึงกันนะ
ค่ะไป
หนึ่งเจ็ดสี่แม่
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
โอเค
สองตัวมีอะไร
สองตัว
มันเห็นแค่สี่ตัวครับ
เห็นแค่สี่ตัว
มัน มันมีสามสามสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ด
โอ้
อีกตัวหนึ่งมันมัน มันใหม่แม่
โอ้มันไม่ โอ้เหลือแต่สี่เนาะตัวสุดท้าย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่าดูดูค่ะแม่
อ้าวกูเลยเห็นเป็นสิบเจ็ดกับสี่หนึ่งเจ็ดสี่
โอ้
เอาหนึ่งเจ็ดสี่นี่ละเอา
หนึ่งเจ็ดสี่
สาธุเด้อเทวดาทั้งหลายเอา เอานี่
ออกบนใน เอียงว่ามือมือวานเราบอกอ่ะ
บ่หูน้ำเด้อแม่บ่ได้
หนึ่งอ่าศูนย์หนึ่ง
แม่
ไอ
สาม
ค้าขายของ
หนึ่งสามก็นี่ไงมันมีหนึ่งสามอยู่นี่นี่
อืม
แม่หนึ่งกับสามล่างอ่ะเด
อ๋อนี่ไงเลขเลข
เออ้
ขี้ออกมาค่ะ
เอา
อืม
อ๋อ
มันมีสองตัวล่างอีกทีนี่เลย
แต่แม่เลยเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดสี่สามข้างล่าง
มันไม่ สามข้างล่าง
เด้หนึ่งสามอาจารย์ฝันพอดี
โอ
เจ้โอเค
อาจารย์ให้ศูนย์พร้อม
้
เจ้โอ้โห
เนี่ยเราฝันว่าไอ้สามหนึ่งศูนย์เลขออกบน
อืม
อืมเลขประทัดคุณแม่นะคะ
สาธุปู่
หนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสี่เนาะ มาลุ้นนะคะเลขธูปนะคะ
ไปเอาดอกไม้มาแล้วบ่พวกนั้น
ของคุณแม่ดวงเฮงจากสารคามนะคะทุกท่าน เลขประทัดมีหนึ่งมีเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสามมีสี่เนาะเลขประทัด ตอนนี้เรามาลุ้นนะเลขธูปนะคะ ที่หน้าย่ามณีจันทร์นะคะ คุณแม่เพิ่นได้จุดเลขธูปเสียงทายไว้นะคะ ในงวดวันที่สิบหกมีนานะคะทุกท่าน ตัวแรกนะคะเป็นเจ็ดเนาะ
ครับเรื่องวันนี้ขึ้นที่หน้าย่ามณีจันทานะครับ วิชุรามณี
นะหรือมาสเทวี
นฤมาตเทวีต่อ
จำอะไร
วิชุรามณีนรุน จำไม่ได้นะครับมีอาจารย์เชิญอาจารย์พูดอยู่ครับ ครับมาแล้วนะครับ
เอา
ครับกราบสวัสดีครับ
รถมาเช้ากลับแล้วบอก นี่เอามะพร้าวมา
ครับกราบสวัสดีครับอ่า
เช้าอ่ะ ที่ถูกแปดงวดติดเลย
ติดติดท่านผู้ชมนะครับ
อ๋อน่าจะ กลับแล้วมั้งค่ะไม่เห็นแล้ว
กลับแล้วบอก ไม่เห็นเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทับศิษย์อาจารย์นอตตี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พูด พูดไม่ราบรื่นไม่ลื่นนะครับ วันนี้ ครับติดขาดไปขอให้คุณย่านะครับ ให้ลูกหลานเฮงๆรวยๆนะ อืม ครับนะครับมาขึ้นไลฟ์สดเป็นทางการนะครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวทับศิษย์อาจารย์นอตตี้นะครับ
หกหก
ชมด้านหน้าของ
เจ็ดหกจริงๆนะคะทุกคนอ๋อ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องที่ช่องบ่าวทับศิษย์อาจารย์นอตตี้นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวทับศิษย์อาจารย์นอตตี้ วันนี้เราก็มา เจอ
การน้องตี
ความศรัทธาของคุณแม่นะครับงวดที่แล้วก็นำกับข้าวมาฝากอาจารย์เยอะแยะไปหมดนะครับ
เออวันนี้ก็มาอีกแล้วมาให้ลูกๆกิน
วันนี้ก็มาอีกนะครับ
เออ
ร้านอยู่ที่ไหนนะคุณแม่คุณแม่
ร้านต้มข้าวต้มสารคาม
เอฟ ซี อยู่แถวมหาสารคามนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนคุณแม่นะครับคุณแม่ใจดีนะครับคุณแม่โตยนะครับ
เออทีนี้ชัด
ดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขคุณแม่นะครับ ด้านนู้นนะครับ คุณแม่จุดธูปไว้นะครับ
เจ็ดหกห้าหรือเปล่าตัวที่สาม
อืมคือ
นี่นะครับ
ตัวที่สามน่าจะเป็นห้า
อยู่
กล้องเราซูมไม่ได้นะครับ เราต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับเนาะ นี่นะครับจบเหมือน
หายดีอ่ะ
ค่ะ
อีจันทรานะครับ ได้นะครับเจ็ดหกตัวสุดท้ายน่าจะเป็นห้า
นี่
ถ่ายเอาเลยค่ะ
นี่มืออาชีพจริงๆคุณแม่นี่กล้องเป็นไงซูมระยะห้าเมตรนี่สบายเลย
ส่วนนะครับส่วนเลขหางประทัดเมื่อกี้นะครับที่แม่
มืดบ่ มันย้อนแสง
ของผมเอาไปจ่อ <laughs> ไม่อยากเห็นเลย
จุดนะครับ เจ็ดหนึ่งสามสี่
เออมีปู่ย่าไอ้กระต่ายอยู่ข้างบนเลย
มีลุ้นนะ น่าจะเป็นห้าตัวที่สาม
วิเคราะห์ดีๆนะพี่มาร์ค
น่าจะเป็นห้าเลย
เหมือนอยู่นะ
หาแล้วหัวหา
เหมือนจะห้า
น่าจะเป็นห้าแหละเพราะว่าหกมันอันนี้ไง
นะ
เป็นอะไร
มันจะมีเหลี่ยม
น่าจะเป็นห้า เลขดี
บ่
ๆเลขหกหรือเปล่า
หกหรือเปล่า
เอา
เฮ้ย
เจ็ดหกหกเลขหก
เอาหกตัวบาทหนึ่งเนี่ยออกตัวกลับ
เจ็ดหกหก
เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนนะเป็นหก
ตัวเลขเปลี่ยนฮะนี่เว้ย
ที่หางมันมาห้าแล้วนะ
เออ
ตรง
เอา
โอ้โหอยู่ๆก็เป็น
หกหรือหาเอาถูตาดีดี
เป็นหกค่ะแม่
เอาเป็นหัวว่ามาเป็นหาได้นี่
ใช่
เจ็ดหกหกเท่า
อ้าวเลขเบิ้ลดีแล้วบ่ได้เสียละเออเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกหก
หกเจ็ดเก้าเนาะแม่
แม่นโอ้ยบ่ไปใส่ดอกหกเจ็ดนี่ล่ะเออ
งวดนั้นไงที่มันบอกไงเก้าเจ็ดเก้าไงโอ้โห
บอกเลขทูบบอกหกกับเก้าตัวกันนะแม่ยังบอกยังข่อยยังบ่หันบ่เจ้ายังบ่จัก
เก้าเจ็ด เจ็ดหกหก
เนาะเออบ่ว่าสิเป็นหา
เจ็ดหกหกนะทุกท่าน
อืมครับ
แม่จะไปซื้อเลขตัวไหนบ้างคะ
หกแล้วครับแม่ครับผู้ชม
แม่ก็ว่าจะไปซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดเก้าเก้ากับเจ็ดหกหกเจ็ด
สวยงามนะครับเนาะ
อ๋อเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเอาอีกไหมคะงวดนี้
เออ อ่ามีจิตออก
เอา
หกอย่าลืมกลับหัวนะครับเลข
ปีงู
ปีงูเนาะอืมคุณแม่เผยแล้วนะคะ
เป็นตัวเลขแม่ต่อยนะครับแม่ต่อย
หลังจากจุดนะคะเลขธูป
แม่ขายข้าวต้มมหาสารคามนะครับ ขอให้เฮงเฮงรวยปัง
แสนกว่าสองสองทึ่ง
อืม
ทั้งสามศูนย์ทั้ง
ก็ได้สองเด่น
เจ็ดเก้าเนาะ
ว่าได้ตัวไหนเนี่ย
ก็ไปซื้อไปเอาบูซ่ารุ่นนะนี่มาไปเนี่ย
เรา
อ่า
รุ่นที่เจ็ดสิบเก้า
มาฟัง
รวยรวยล้นล้นฟ้า
โอ้นี่ไง
อ๋ออันเดียวกันอันเดียวกัน
เอารวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้านะครับเนาะ
อ๋อ
เจ็ดสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้าด้วยโค้ด
ได้ลำดับเจ็ดสิบเก้าพอดีว่างั้น
ค่ะงวด
เลขคู่
งาน
ก่อนเนาะ
เจ็ดสิบเก้าป่ะแม่
เออแมนโคตร
ทั่วตลาดแมนแมน
โอ้ตรงกับถูกถูกกันกับหัวกับเจ็ดเก้าคือ
เนาะ
บอ
กัน
เจ็ดเก้า
เอานี่เบิ้งไงแน่นี่ว่านี่แหละซุ่มนี่แหละมันบอก
บูชาก่อนนั่นเด้
อ๋อ
งวด
แม่
งวด
ว่างานบ่
แม่บ่เห็น
ก่อน
โอ
หุง
ว่าว่าหัน
้ งวดว่าก็ได้ที่คุณแม่ทั้งนั้น
ไปเช่าไปพันหานว่างั้นก็เลยเอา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 ได้เลขเอาเบิ้งไงแน่นี่ผู้ใดตาดี
ครับ
หึมีโค้ดไหมพี่มัด
มีมี
เดี๋ยวจะว่าแม่ตัว
เจ็ดสิบเก้านะครับ
มีคนอ่านนี่เลขนี่เลข
อ๋
เลข
เก้า
อเลขโค้ด
เออ
เก้าอยู่หัวมุมนี่แหละแม่
เจ็ดสิบเก้า
อืมอืม
ก็
เนี่ยขอ
อื
อาจารย์เราบอกว่า
ชมเลยคุณแม่
ม
เลขโค้ดมันจะออก
แม่นครับ
นี่นะครับมันจะมีเลขโค้ดอยู่นี่นะครับเนาะ
เลขโค้ดออกอีหลี กลับมามือนั่นแหละมามือก้อนหวยออก
โอ้
รวยล้นฟ้า
เออ
รุ่นรวยล้นฟ้านะครับเนาะ
อืมได้เลขเจ็ดเก้าพอดีน้องงวดที่แล้ว
นี่นะครับคุณแม่นะ
งวดนี้บ่
แมน
มักมียังมีเก่าอยู่
แมนบ่
แม่น
อาจจะออกตัวเก้าบ่แม่
นะคุณแม่นะ
อาจจะออกคือในเหรียญบ่
บ่รู้ ก็บ่แน่หามันกลับหกเจ็ด
เนาะอาจารย์บอกอยู่เด้ตอนตอนเลขออก แล้วก็บอกอยู่เด้ศูนย์หกเก้า
อืม
ศูนย์หกเก้า
เก้า
เก้าหกเก้าเจ็ดนะซื้อไว้เลย
ยังว่าโอ้ยรวยล้นฟ้าฟ้า
นั่นแหละแม่แม่ไปหมดแล้วน้ำเก้าหก
รวยล้นฟ้า
เออ
กับหกแปด
อืม
มันมีอีกอันหนึงเป็นรุ่นอะไรรุ่นชนะ
แปดหก
ที่แรก
จนอ่ะ
ชนะจน
ธนาโจรปูน
หาศูนย์แม่บ่เอา
องค์ดำองค์ดำ
รุ่นนั้นมันเบิดพอดีแม่ก็เลยมาเอารุ่นนี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นหุ่มเจ็ดเก้า
อืม ครับ
เลยได้เจ็ดเข้า
ค่ะ
แม่ตัวฟันผู้เดียวว่าน้ำกัน
โอเค
โอเคค่ะ
ลูกเต้าเขาก็เลยขึ้น
ครับนี่นะครับ
นี่นะคะเลขทูบเนาะ
ลอตเตอรี่สองใบ
ลองไปกลับหัวสับเล่นกันดูนะคะหกเก้าเจ็ดก็ได้นะคะ
สามต่อนะครับน้องแม่ต่อยแม่ตือแม่ แม่ตองนะครับเนาะ เออฝนนะ
หรือจะเจ็ดหกหกเจ็ดเก้าเก้า
น้องเพลงนะครับเนาะ ครับครับมาด้วยกันห้าคนนะครับเอฟซีตำหนักใหญ่จานนอตตี้นะครับ
เจ็ดหกเก้าก็ได้นะคะ
มาห้องเพลงให้ปูฟังเด้อ เดี๋ยวอัน อิเล็กโทรนเขามาเปิดเพลงอันสิมาห้อง
คุณแม่ก็บนไว้นะคะงวดนี้เนาะถ้าได้ตรงๆนะคะสามตัวตรงๆ
แต่งชุดนักร้องมาให้ปูเบิ่ง
คุณแม่ก็จะมาร้องเพลงให้ปู่ฟังเนาะ
เออลูกของพึ่งแหละ
อ่า พร้อมแต่งชุดสวยๆมานะคะ
เออชุดนักร้องมาโน่นแหละ
ค่ะ ก็ฝากเนาะเป็นแนวทางนะคะทุกท่าน
แม่จะลงทุน
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เลขธูปของคุณแม่ก็ เจ็ดหกหก นะคะ ลองไปกลับหัว ตีเลขกันดูนะคะทุกท่านเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ